สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ มาเจอกันในวันศุกร์นะคะกับ Thai Thai Series ค่ะ วันนี้ Riam พูดถึงเกี่ยวกับงานบ้านนะ เพราะตั้งใจว่าจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ทำในบ้านนะคะ Riam ขอเล่าไปถึงเกี่ยวกับวิถีชีวิตด้วยแล้วกันนะคะ ว่าตั้งแต่ตื่นนะคะ เราทำอะไรบ้าง และเราก็จะได้รู้อุปกรณ์ในการทำความสะอาด หรือว่าอุปกรณ์ในการทำสิ่งต่างๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ งานบ้านแรกๆเลยที่ต้องทำสำหรับตัวเองของแต่ละคนนะคะ ก็คือเก็บที่นอนค่ะ ตื่นนอนแล้วก็เก็บที่นอนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่บ้านของ Riam จะเป็นแบบมิดชิดขนาดนี้นะคะ แบบที่มีมุ้งลวด ตอนนี้ที่บ้านมีมุ้งลวด เวลาเปิดหน้าต่างตอนกลางวัน ถ้าแดดร้อน Riam ก็จะเปิดมุ้งลวดด้วยนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่ถ้าเกิดมันครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตก หรือว่าแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ Riam ก็จะปิดมุ้งลวดไว้นะคะ ไม่ให้แมลงหรือว่าไม่ให้ยุงบินเข้ามาในบ้าน ในบ้านก็เลยจะมียุงน้อย แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนจริงๆ ตอนที่ Riam เป็นเด็กนะ ก็จะอยู่บ้านไม้ค่ะ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้มากกว่านี้ และไม่มีมุ้งลวดค่ะ ในตอนกลางคืนเราก็จะใช้มุ้ง กางมุ้งนอนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีบางบ้านค่ะ ที่ยุงเยอะจริงๆ ก็จะกางมุ้งนอนนะคะ ตอนเช้ามาก็จะเก็บมุ้ง เก็บที่นอน เก็บหมอน พับผ้าห่มนะคะ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็สิ่งแรกที่จะทำก็คือหุงข้าว ถ้าเป็นข้าวเจ้านะคะ สีขาวที่เรากินที่ร้านอาหารทั่วไปเนี่ย เราจะเรียกว่าหุงข้าว แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเราจะเรียกว่านึ่งข้าว ตื่นขึ้นมาเก็บที่นอนแล้วก็ไปนึ่งข้าว Riam สังเกตว่าแต่ละบ้านเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีคล้ายๆกันแหละ บ้านที่ Riam อยู่ตอนที่ Riam เป็นเด็กนะคะ ก็มีผู้หญิงอยู่เยอะ เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็มีป้าลูกสาวของป้าอยู่ด้วยนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ Riam ตื่นขึ้นมา Riam ไม่ต้องหุงข้าว Riam ไม่ต้องนึ่งข้าว เพราะว่ามีคนในบ้านที่ตื่นเช้ามากกว่า Riam แล้วเขาก็นึ่งข้าวเป็นปกติ นอกจากบางวันที่เขาจะบอกให้เรานะคะ ไปหุงข้าว ไปนึ่งข้าวค่ะ แต่สังเกตดูบ้านข้างๆเนี่ย บ้านข้างๆนะคะ เขาก็จะสอนเพื่อนของ Riam นะคะ แล้วก็สอนเด็กๆที่อยู่ในบ้านว่า ผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้า แล้วก็มาหุงข้าวนึ่งข้าวนะคะ อายุน้อยก็คืออายุพอที่จะทำงานได้แล้ว ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 7-8 ขวบ 9 ขวบแบบเนี้ย ก็สามารถทำได้แล้ว เราก็จะเหมือนฝึกให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ในวัฒนธรรมไทยนะคะ ถ้าเด็กโตมาในระดับหนึ่งแล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ย เด็กจะเป็นคนทำงานเล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะ หุงข้าวกวาดบ้านอะไรแบบเนี้ย เหมือนให้รับผิดชอบให้ดูแลผู้ใหญ่ เราจะไม่ใช่แบบให้ผู้ใหญ่มาดูแลทุกอย่าง แล้วก็เด็กอยู่สบายๆ หรือมันก็แล้วแต่บ้านด้วยค่ะ แล้วแต่แต่ละครอบครัวเขาจะจัดการยังไง อันนี้คือสิ่งที่ Riam เห็นมาตอนเด็กๆก็คือพออายุประมาณหนึ่งแล้ว ทำงานบ้านรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว เด็กๆก็จะถูกสอนให้นึ่งข้าว หุงข้าว ทำอาหาร กวาดบ้าน ถูบ้านประมาณนี้นะคะ ซักผ้าเอง Riam จำได้ว่า Riam ซักผ้าเองตั้งแต่เด็กๆนะคะ เด็กมาก จำไม่ได้ว่ากี่ขวบ 5-6 ขวบได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เมื่อก่อนไม่มีเครื่องซักผ้า เวลาเอาเสื้อผ้าลงในกะละมังที่มีน้ำ แล้วจะเอาเสื้อผ้าขึ้นมาจากน้ำ Riam รู้สึกว่ามันหนักมาก เพราะ Riam ตัวเล็กนะคะ จำได้ว่าประมาณนั้นแหละ แต่จำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ คือฝึกให้ทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงค่ะ แต่เด็กผู้ชายก็ฝึกเหมือนกันนะ แต่อาจจะเป็นฝึกในการหาอาหาร ออกไปหาปลา ไปเล่นนอกบ้าน จะเป็นงานอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ก็ได้ฝึกการทำงานบ้านเหมือนกัน หลังจากนึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการกวาดบ้านถูบ้านนะคะ อย่างที่ Riam บอกก็คืออากาศประเทศไทยเนี่ย มันเป็นอากาศร้อนชื้น และบ้านที่เราสร้างเนี่ย เราก็จะสร้างบ้านให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และฝุ่นก็จะเข้ามาในบ้านได้ตลอดเวลานะคะ ก็เลยต้องกวาดบ้านทุกๆวันค่ะ ตอนเช้า เราจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้าในการกวาดบ้านนะคะ หรือในสมัยนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่ายังใช้บ้างนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้า มันทำมาจากดอกหญ้าค่ะ ปัจจุบันก็คงจะใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ เครื่องถูพื้นอัตโนมัตินะคะ คนจะได้แบบไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายหรือว่าเสียเวลากวาดบ้านนะคะ ตั้งเวลาเครื่องดูดฝุ่น ตั้งเวลาเครื่องถูพื้นให้เป็นอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีเวลาว่างมากขึ้น Riam จะพูดถึงงานบ้านทั้งหมดนะคะ อย่างอื่นก็จะพยายามข้ามไป หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จานชามแก้วต่างๆนะคะ คนที่ล้างเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อย จะเป็นเด็กนะคะที่ล้าง หรือว่าผู้ใหญ่จะล้างก็ได้ แต่หลายๆบ้านก็จะฝึกให้เด็กๆนะคะ ล้างถ้วยล้างจานตั้งแต่เด็กให้เขามีความรับผิดชอบ หรือเวลาที่ Riam ไปกินข้าวบ้านของญาติ ถ้า Riam อายุน้อยที่สุดนะ Riam ก็ต้องไปล้างถ้วยล้างจานให้กับบ้านที่เขามีงานเลี้ยงกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปบ้านผู้ใหญ่ไปบ้านญาติของเราแล้ว เราไปกินแล้วเราก็จะกลับบ้าน เราอายุน้อยเราจะไม่ได้ทิ้งจานหรือชามให้ผู้ใหญ่ล้างนะคะ ตอนนี้ Riam ก็ผ่านอายุช่วงนั้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนที่อายุน้อยกว่า Riam ตอนนี้มีหลานแบบนี้นะคะ กินข้าวกินอาหารเสร็จหลานก็จะเป็นคนล้างจานแทน เรื่องแบบนี้ก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ เวลาที่ Riam ไปกินข้าวบ้านญาตินะคะ กินข้าวเสร็จแล้วแม่ก็จะบอกว่าเก็บจาน ไม่ใช่บ้านเรานะ เก็บจานแล้วก็เอาไปล้าง ให้เด็กๆล้างนะคะ ก็จะใช้สกอตไบรท์เราก็ติดชื่อสกอตไบรท์นะ แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดเรียกแบบไม่มีแบรนด์นะ เราจะเรียกว่าฟองน้ำล้างจาน แล้วก็บีบน้ำยาล้างจานลงไปล้างจาน แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด Riam ก็เห็นว่าในบางประเทศคนไทยไปนะ แล้วก็เจอว่าล้างด้วยน้ำยาล้างจาน แล้วก็ไม่ได้ล้างน้ำเปล่าอีกนะคะ คนไทยก็จะตกใจ เพราะว่าเราจะล้างน้ำยาล้างจาน แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกประมาณ2รอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสะอาดแล้วจริงๆ และเราก็ไม่กินน้ำยาล้างจานนะ แต่ Riam คิดว่าน้ำยาล้างจานในบางที่เขาคงจะกินได้แหละ เขาก็เลยล้างแล้วก็คว่ำทั้งที่ยังมีฟอง แต่สำหรับคนไทยจะรู้สึกตกใจนะคะ ตกใจที่เฮ้ยมีฟองแบบนี้ เรากินเข้าไปมันจะมีฟองในปากหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องล้างด้วยน้ำสะอาดอีกค่ะ สัก2ครั้งนะคะ และช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ายๆก็จะเป็นการกรอกน้ำเข้าตู้เย็น เราจะมีกระบอกน้ำนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีน้ำขวดขายแบบปัจจุบันเยอะๆ มีแล้วแหละ แต่ว่าเราก็จะดื่มน้ำฝน เมื่อก่อนเนี่ยน้ำฝนมันยังสะอาดอยู่นะคะ มันยังไม่ได้มีควันรถ มันยังไม่ได้มีมลพิษทางอากาศเยอะเหมือนปัจจุบัน มีรางน้ำฝนแล้วก็ต่อสายยางเข้าไปเก็บไว้ในโอ่งน้ำ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านคนไทยเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีโอ่งขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่อยู่ในบ้าน เพื่อเก็บน้ำไว้กิน ในฤดูฝนเราก็จะทำความสะอาดรางน้ำนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเนี่ยเก็บไว้ในโอ่งน้ำไว้กินในฤดูแล้งด้วย แต่ปัจจุบันนี้ก็ มีตู้กดน้ำ ถ้าเราไม่อยากจ่ายเงินค่าน้ำเยอะๆ ซื้อน้ำแบบเป็นขวดเป็นแพ็คมานะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ บางคนอาจจะประหยัดเงิน เขาก็เลยจะเอากระบอกน้ำนะคะ หรือว่าขวดน้ำที่ล้างล้างล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็เอากลับไปใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็เอาไปกรอกน้ำนะคะ กรอกน้ำใส่กระบอกน้ำ หรือว่ากรอกน้ำใส่ขวดน้ำ และเอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ยังไง Riam ก็ได้พูดถึงรางน้ำแล้วนะ รางน้ำรองน้ำฝนนะคะ ในช่วงฤดูกาลที่ก่อนจะถึงฤดูฝน ก่อนจะเข้าฤดูฝน หรือฝนเริ่มตกครั้งแรกนะคะ เราก็จะมีการ ล้างรางน้ำ Riam จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็ซนนะคะ ชอบปีนต้นไม้ ชอบปีนกำแพง เหมือนลิงค่ะ คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็สนุกดี แล้วช่วงเวลาที่ฝนตก Riam จำได้ว่ามันฝนตกปรอยๆนะคะ แต่มันก็ทำให้เปียกได้แหละตอนนั้น แล้วก็ Riam ก็อยู่บนกำแพง ในรางน้ำเนี่ยมันจะมีใบไม้ร่วง ร่วงอยู่ในรางน้ำ Riam ก็เลยจะเอามือนะคะ ไปหยิบ ใบไม้ออกจากรางน้ำ มันจะได้ไม่มีเศษใบไม้ น้ำมันจะไหลลงรางน้ำได้ ไหลลงท่อได้อย่างสะดวกนะคะ และเราก็จะได้เก็บน้ำที่สะอาดด้วย แต่ตอนนั้นมีเหมือนฟ้าผ่าค่ะทุกคน ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าลงมา รางน้ำเนี่ยมันเป็นเหมือนเหล็กหรืออลูมิเนียมอะไร Riam ก็ไม่แน่ใจนะ Riam ไปจับใบไม้อยู่บนรางน้ำ และรู้สึกว่ามันช็อต มันจืดแบบนี้ค่ะ เหมือนฟ้าผ่า แต่มันไม่ได้ผ่าโดยตรงนะคะ มันเป็นเหมือนฟ้า มันเป็นเหมือนไฟฟ้าช็อต แล้ว Riam ก็ ตกใจนะคะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่รู้สึกว่ามัน ช็อต มันช็อตนะคะ ก็เลยอ๋อไม่ทำละ แล้วก็ลงมาจากกำแพงบ้านนะคะ หลังจากนั้นมา Riam ก็เลย <laughs> รู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวฟ้าร้อง ฟ้าผ่าอะไรแบบเนี้ย เวลาที่ฝนตก Riam ก็เลยจะไม่ค่อยทำงานอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นะคะ ก็คือแบบ ไม่ได้อะ ยังรู้สึกกลัวอยู่นะคะ รวมทั้ง บ้านของแม่ที่อยู่อีกหลังหนึ่งเนี่ย เวลาที่ฝนตกปรอยๆนะคะ เขาจะมีแบบเสาไฟฟ้า ที่จะมีที่ตัดไฟ เวลาที่เกิดไฟช็อตที่ไหนสักที่เนี่ย มันจะมีที่ตัดไฟแล้วมันจะระเบิด เพื่อแบบปลดล็อก ทำให้ไฟฟ้าดับไม่ให้มันช็อตมากกว่าเดิม แล้วมันก็จะระเบิดเสียงดังตุ้มใกล้ๆบ้านนะคะ Riam ก็เลยค่อนข้างที่จะยังรู้สึกกลัวเวลาที่ฝนตกหรือว่าฟ้าร้องนะคะ ก็ทำงานไม่ได้นะคะ จะถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง เพราะว่าเคยเจอแล้วที่เวลาฝนตกฟ้าร้องแล้วก็เหมือนกระแสไฟมันไหลเข้ามาในบ้าน ทำให้หลอดไฟพัดลมหรือทีวีอะไรแบบเนี้ยที่กำลังเสียบปลั๊กอยู่นะคะ มันพัง ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะตอกย้ำความกลัวตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำก็แล้วแต่แต่ละบ้านด้วยนะว่าจะบ่อยแค่ไหน อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้ง แบบนี้หรือว่าบางคนก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ล้างห้องน้ำด้วย สิ่งที่ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำก็คือ น้ำยาล้างห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำ แปรงขัดชักโครก น้ำยาเช็ดกระจกนะคะ เพราะว่าในห้องน้ำก็จะมีกระจก เราก็ต้องฉีดน้ำยาเช็ดกระจก แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์นะ เราก็จะเอาหนังสือพิมพ์ ไม่รู้ใครสอนมานะ ที่โรงเรียนก็สอน ที่บ้านก็สอนให้เอาหนังสือพิมพ์นะคะ เช็ดเช็ดเช็ดกระจก แต่ตอนนี้หนังสือพิมพ์เราก็ไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยขายกันแล้วนะคะ เราก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดกระจกต่างหาก ที่เราซื้อมาจากโลตัสห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ทำความสะอาดบ้านอะไรอีก ถ้ามองไปบนเพดานนะคะ มองไปบนเพดาน ปัจจุบันนี้ Riam ก็ยังคิดว่าแมงมุมเข้ามาในบ้านได้น้อยลง แต่ก็ยังมีบ้างนะที่เข้ามาได้ แล้วก็มาสร้างใยแมงมุม ถ้าเราไม่ได้กวาดหยากไย่ใยแมงมุมนะคะ ตอนที่แมงมุมสร้างเนี่ย เราจะเรียกว่าใยแมงมุม แต่เวลาที่เราจะปัดกวาดมันออกเนี่ย เราเรียกว่ากวาดหยากไย่ จะมีไม้กวาดหยากไย่ที่มันจะเป็นไม้ยาวๆนะคะ เพราะว่าเพดานเราสูง ไม้กวาดหยากไย่ก็จะเอาใช้กวาดหยากไย่นะคะ ทำให้เพดานของเราสะอาด ไม่มีหยากไย่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มเห็นหยากไย่แล้ว เราก็เอามากวาดได้ และขั้นตอนการทำงานบ้านที่ถูกสอนกันมาก็คือ ถ้าวันนั้นเราจะกวาดหยากไย่นะคะ เราต้องกวาดหยากไย่เป็นอันดับแรก เพราะว่ามันอยู่สูงที่สุด กวาดหยากไย่ให้หยากไย่เนี่ยตกลงมาที่พื้น ฝุ่นต่างๆตกลงมาที่พื้น กวาดหยากไย่เสร็จแล้ว เราถึงจะเช็ดโต๊ะ เช็ดทีวี เช็ดเก้าอี้นะคะ เพราะว่าฝุ่นจะเกาะที่เก้าอี้ที่โต๊ะแบบนี้ เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงจะกวาดพื้นหรือว่าดูดฝุ่นค่ะ แล้วค่อยถูพื้นเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ Riam เคยดูคลิปเขาทำความสะอาดพรมที่มันเป็นสีดำๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้มันสะอาด Riam ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ ที่ประเทศไทย ไม่แน่ใจว่ามีร้านทำความสะอาดพรมไหม แต่บ้านส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยมีพรม เพราะว่า นอนพื้นสบายกว่า ขนาดเรามีโซฟานะ บางทีเรายังรู้สึกว่ามันร้อนนะคะ มีโซฟาไว้เหมือนประดับห้องอะ แต่นั่งจริงๆนั่งพื้นนอนพื้นมันรู้สึกว่าพื้นมันเย็นมากกว่า และพื้นก็ ไม่อยากให้มันมีพรม ถ้าให้สวยเนี่ยโอเคได้ แต่มันทำความสะอาดยาก แล้ว Riam รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นอะ กลิ่นอับ กลิ่นที่แบบมันไม่สะอาดนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทย ที่เวลาร้อน ฝนตก เหยียบน้ำฝน น้ำฝนเข้าไปในห้องที่มีพรม แล้วก็ น้ำหยดใส่พรม ดินที่ มีอากาศถ่ายเทต้องมีดินเข้ามาตลอดเวลา ฝุ่นเข้ามาตลอดเวลา แล้วก็มาเก็บที่พรมแบบนี้นะคะ เรา ยังรู้สึกว่ามันสกปรก ในโรงเรียนนะคะ บางห้อง ก็จะมีการปูพรม มันมีกลิ่นพรม คนไทยก็จะไม่ค่อยปูพรมกันเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างนะคะ ในบางห้องที่เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยได้เข้าไปบ่อยๆ หรือว่าถ้าชอบพรม รู้สึกว่าพรมตกแต่งบ้านแล้วมันสวยจริงๆ เราก็จะเลือกเอาพรมที่ทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ แบบที่ไม่ได้เป็นผืนใหญ่ที่ต้องจ้างพนักงานมาเพื่อเอาไปทำความสะอาดนะคะ เราก็จะเลือกแบบที่เราสามารถเอาไปซักไปล้างได้ด้วยตัวเอง แบบที่ไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ และงานบ้านก็มีอีกค่ะ ก็คือการซักผ้า ซักที่นอนผ้าห่ม ซัก ปลอกหมอนนะคะ เราจะไม่ได้เอาหมอนไปซักนะ แต่ปลอกหมอน เราจะถอดปลอกหมอนไปซักนะคะ ส่วนหมอนเนี่ยเราก็จะเอาไปตากแดด เวลาที่เอาหมอนเอาที่นอนไปตากแดด แล้วมันจะมีกลิ่นแดด มันจะ บอกความรู้สึกยังไงดี มันทำให้รู้สึกว่านอนหลับสบายมากขึ้นนะคะ หรือถ้าทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็จะมีการถอดผ้าม่านออกไปเปลี่ยน บางคนก็จะเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ หรือบางคนก็ถอดผ้าม่านออกแล้วก็เอาไปซัก หลังจากนั้นก็เอามาแขวนไว้ที่เดิมนะคะ ถ้าออกไปนอกบ้านนะคะ ในบริเวณบ้านของบางคนก็มีบริเวณบ้านเยอะ ก็จะมีหญ้ามีต้นไม้นะคะ งานบ้านที่เกี่ยวกับนอกบ้านเนี่ยก็จะเป็นการตัดหญ้า ตัดหญ้าด้วยกรรไกรตัดหญ้า หรืออาจจะตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าก็ได้ ถ้ามีต้นไม้ ถ้าเรารู้สึกว่าอยากเอาต้นไม้ออก อาจจะตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ออก แต่ถ้าเราแค่อยากตกแต่งให้สวยงาม ไม่ได้อยากเอาต้นไม้นี้ออกนะคะ เราก็จะตัดกิ่ง ตัดแค่กิ่งไม้นะคะ และจะทำให้ต้นไม้นั้นน่ะมันโตได้อีก พอตัดกิ่งไม้ ตัดใบไม้เพื่อตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือบางบ้านก็ปลูกต้นไม้เยอะมีใบไม้ร่วงนะคะ เราก็จะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวในการกวาดใบไม้ที่เป็นใบไม้แห้งนะคะ ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาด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 ไปกองรวมกัน บางคนถ้าเกิดอยู่บ้านนอกนะ เขาก็จะจุดไฟเพื่อเผา แต่บางคนที่รักสิ่งแวดล้อมนะคะ เขาก็จะเอาใบไม้ไปทำปุ๋ย ไปกองรวมกันทำปุ๋ยหมักนะคะ และเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งในการเก็บใบไม้นะคะ กวาดใบไม้ก็คือคราด เอาคราดมาคราดใบไม้ คราดกิ่งไม้ เก็บไว้เป็นกอง หลังจากนั้นจะเผาหรือว่าจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็แล้วแต่เราค่ะ และก็มีงานรดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำต้นไม้ตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ก็แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าอากาศร้อนอาจจะเช้าเย็น หรือว่าวันนี้ฝนตกนิดหน่อย อาจจะไม่รดน้ำต้นไม้ก็ได้ หรือว่าวันนี้ครึ้มๆนะคะ อาจจะรดแค่ตอนเช้าหรือแค่ตอนเย็นก็ได้ รดน้ำต้นไม้ในสมัยก่อนนะ ก็จะใช้บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ รดน้ำต้นไม้ หรือว่าตอนนี้ก็จะมีสายยาง สายยางฉีด รดน้ำต้นไม้นะคะ หรือถ้าเป็นแบบ Riam นะ Riam เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แต่ไม่ชอบดูแล ชอบให้มีต้นไม้ในบ้าน แต่หาวิธีอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้เวลาของ Riam นะคะ ไปยุ่งกับต้นไม้ นอกจากบางวันที่อยากจะไปเดินเล่นไปเดินดูนะคะ จะเป็นคนแบบนั้น ตอนที่ Riam สร้างบ้าน Riam ก็เลยบอกให้ช่างนะคะ ทำสปริงเกอร์ให้ด้วย Riam จะปลูกหญ้า ทำสปริงเกอร์แล้วก็ตั้งเวลาไว้ด้วยว่าตอน6โมงเช้านะ จะได้ยินเสียงสปริงเกอร์ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้แบบที่ Riam ยังอยู่ในบ้านอยู่ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ งานบ้านมีอะไรอีก งานบ้านก็จะมีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ให้อาหารหมา ให้อาหารแมว ให้อาหารปลา แต่กับคนเนี่ยเราห้ามพูดว่าให้อาหารนะ สำหรับคนเนี่ยเราต้องพูดว่าเอาอาหารให้ เอาอาหารให้ เดี๋ยวฉันเอาอาหารให้เธอกิน เดี๋ยวฉันหาอะไรมาให้เธอกิน แต่ไม่ใช่พูดว่าเดี๋ยวฉันให้อาหารเธอ มันจะดูเหมือนเราเลี้ยงคนนั้นเหมือนสัตว์นะคะ เพราะว่าคำว่าให้อาหารเนี่ยจะใช้กับให้อาหารปลา ให้อาหารแมว ให้อาหารหมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น Riam ได้ยินจากหลายคนแล้วให้ระวังด้วย สำหรับคนเนี่ยให้พูดว่าเอาอาหารให้ Riam ได้ฟังแล้ว Riam รู้สึกแบบ หืม ให้อาหารเหรอ เดี๋ยวฉันให้อาหารคุณแบบเนี้ย ฉันไม่ใช่แมวนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นการจัดบ้าน แล้วก็การตกแต่งบ้าน จัดบ้านเหรอ สำหรับ Riam Riam ก็ทำเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าเวลาที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้ามา ซื้อโต๊ะ ซื้อตู้หรืออะไรก็ตาม Riam จะคิดแล้วว่าจะเอามันไว้ตรงไหน หรือเราต้องขยับอะไรออกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นการจัดบ้านใหม่ เวลาที่ซื้ออะไรเข้ามาอย่างหนึ่งแหละ ที่มันดูแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อย Riam จะคิดว่า ถึงเวลาจัดบ้าน ขยับให้มันดูลงตัวนะคะ หรืออาจจะตกแต่งบ้าน ทำยังไงนะให้บ้านสวยขึ้น ถ้าเกิดรู้สึกแบบว่างๆนะ แล้วอยากให้ความรู้สึกบ้านเป็นยังไง จะติดรูปไหม กรอบรูป วางแจกันไว้ตรงไหนไหมนะคะ ก็เป็นการตกแต่งบ้านค่ะ Riam คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ได้ฟังเกี่ยวกับวัฒนธรรม การใช้ชีวิต การสอนของรุ่นต่อรุ่นมานะคะ แล้วก็ได้รู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านอีกหลายอย่างเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ เอ๊ะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ Riam เกือบลืมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ Riam อยากได้หนังสือเรียนหรือว่า หนังสือเรียนที่นักเรียนซื้อเพื่อมาเรียนภาษาไทยนะคะ ช่วยแนะนำด้วยนะคะว่า หนังสือเล่มไหนที่นักเรียนคิดว่า เอ้ย มันดี รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วเข้าใจใช้ได้ผลนะคะ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาแนะนำ Riam ด้วยนะคะ Riam จะ ไปอ่าน Riam จะไปซื้อหรือว่าบางคนนะคะ มีอยู่แล้วเรียนจบแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็รบกวนติดต่อ Riam มานะคะ ส่งมาให้ Riam ได้ก็จะดีมากนะคะ Riam ก็อยากรู้เหมือนกันว่าในภาษาไทยเนี่ยเรามีสื่อการสอนอะไรบ้าง อันไหนที่นักเรียนใช้แล้วมันดี หรือว่ามีอะไรที่อยากให้มีแต่ยังไม่มีนะคะ Riam ก็กำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ สำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย